สวัสดีครับน้องแฝดครับสวัสดีครับ น้องแฝดกำลังมาทักทายเราฮะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องแฝด เป็นยังไงบ้างโตเร็วๆนะ ไปแล้วครับ โตเร็วๆนะ โตเร็วๆนะน้องแฝดนะ ทำอะไรอยู่พี่ใหญ่ทำอะไรอยู่ กำลังเล่นหญ้า กำลังเล่นหญ้าครับ หลังจากกินนมอิ่มแล้ว ทำอะไรอยู่จ้า แฝดหญิงแฝดชาย น่ารักน่ารัก ครับมาดูน้องแฝดกันครับทุกคนครับ
นี่ไงพามาดู นี่ไง
ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ
ไหนอะพี่ชูไปไหนอะ
ขอบคุณพี่สมัยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม มาตามน้องแฝดกันครับ ครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สมัยครับ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิงเชือกหนึ่งผู้ชายเชือกหนึ่ง
อ๋อผู้ชายกับผู้หญิงเลย เป็นคู่แรกของโลกค่ะ
ใครเป็นผู้ชายเป็นตัวเล็กหรือผู้ชายเป็น
ตัวเล็กกับตัวใหญ่นั่นแหละลูก
ใครเป็นตัวเล็กอะ
อ๋อตัวไหนไม่รู้อ่ะก็เท่ากันน่ะเขาออกมาพร้อมกันเขาเกิดพร้อมกันอันนี้คุณแม่เขา เกิดพร้อมกันเขาบอกว่าเป็นคู่แรกของโลกเลย เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
เอาไหม
ทำไมคุณดูสิต่างกันเลย คุณดูดีๆต่างกันเยอะเลย ต่างกันเยอะเลย
น้องช้างนะครับกำลังโตน่ารักเลยครับทุกคน แข็งแรงแล้วนะครับ แข็งแรงแล้วนะครับ
นี่แล้วก็น่ารักอ่ะ
อยู่ข้างแม่เลย นะฮะ นี่ ความน่ารักของน้องแฝดนะฮะ เดินตุ้มติ้มตุ้มติ้มนะฮะเล่นอยู่นะครับ ก็แวะมาชมแวะมาดูได้ครับ อ้าวหาวนอนแล้วครับพี่ใหญ่หาวนอนแล้ว พี่ใหญ่หาวนอนแล้ว พี่ใหญ่หาวนอนแล้ว กำลังคลอเคลียร์กับน้องนะฮะ พี่ใหญ่กับน้องเล็กกำลังคลอเคลียร์ทำอะไรกันอยู่ กำลังเรียนรู้นะครับ เรื่องอาหาร ก็จะเล่นกันน่ารักมากครับทุกคน เป็นภาพที่สวยงามเลยนะครับ พี่กับน้องเล่นกัน นี่ครับทุกคนครับบรรยากาศเวลานี้ อันนี้น้องเล็กเล่นอะไรอยู่นะ อ๋อ เรียนรู้เรื่องอาหารนะครับเรื่องหญ้าเนาะ
อย่าลืมจับ แต่ฉันส่งไปไกลๆสิพี่เขาไม่รู้ว่าหนูให้เขาหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะพี่ช้าง รู้อ่ะ
เยี่ยม
อ่ะใครผู้ชายนะ โอเคปล่อยเลย
มันหล่นอ่ะ
ช้างตัวเล็กดูดถึงหรือยัง
แล้วก็ ตัวเขาไปโดน
ตัวเล็กดูดถึงยัง
แล้วมันก็เลยหล่นลงมา
โอเคไม่เป็นไร เขาไม่เอาแล้วเขาอิ่ม
ตัวน่าจะ
เขาอิ่มแล้ว
หมดแล้วว่า
โอเค
คู่แฝดยังไม่
นี่ครับทุกคนครับบรรยากาศวันนี้วันที่ 2 เดือน 7 นะครับ 2567 ครับ เช้านี้นะครับ น้องแฝดร่าเริงแจ่มใสนะครับ โตวันโตคืนเลย น่ารักนะครับ ก็เป็นความสดใสของน้องสุขภาพแข็งแรงขึ้นด้วยนะฮะ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันว่าเป็นอย่างไรบ้างน้องแฝดอยุธยานะครับ เอาเล่นอะไรอ๋อกำลังเรียนรู้เรื่องหญ้านะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับบรรยากาศเช้านี้ครับผม ที่พเนียดของช้างอยุธยากับบรรยากาศ ยามเช้าพาชมน้องแฝดครับ